สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาอ่านมังงะตำนานที่หลับใหลนะคะ ตอนที่ 21 หา 23 นะคะ เป็นมังงะรวมตอนนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วย หนูจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เต้าเอ๋อเป็นศิษย์ของข้า ข้าพาเต้าเอ๋อมาที่นี่เพราะมีธุระ เอาไงดี ข้าไม่อยากมีปัญหากับญาติของเต้าเอ๋อ ลูกพี่ลูกน้อง พี่ชายมีอะไรหรือเปล่า วันนี้เราโชคดีจริงๆ ที่พบกับสุภาพสตรีหมายเลข 6 ของตระกูลซู สุภาพสตรีของตระกูลซู ข้ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้พบกับสุภาพสตรีหมายเลข 6 ของตระกูลซู เออ เรียกข้าว่าเต๋าก็ได้ ในเซียนนานเทียนสิงนี้ คนอื่นเรียกท่านว่ายังไง ปรามาสอาจารย์ศาลาเทียนมิ่ง ปรามาสอาจารย์ศาลาเทียนมิ่ง ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน น่าชื่นชม เป็นปรามาสอาจารย์ศาลาตั้งแต่อายุยังน้อย น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ท่านควรจะรักษาระยะห่างจากท่านหญิงเตาเอ๋อไว้จะดีกว่า ท่านรู้ไหมว่าเธอเป็นใคร ท่านไม่คู่ควรกับเธอหรอก น้องชายไปพูดอะไรหยาบคายใส่คนอื่นอีกแล้วเหรอ ข้าเป็นคนหยาบคาย ข้าขอโทษ ไอ้เวรพวกนี้ พี่เตาเอ๋อ พี่ไปกับผู้ชายคนนั้นไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่ดี น้องสาวหลิน เขาคืออาจารย์ของพี่และเขาก็เป็นคนดี เอายังไงล่ะเนี่ย บอกไปก็ไม่เชื่อ เฉิงอี่หลิน เจ้าเป็นญาติกับเต้าเอ๋อที่ไม่ได้เจอกันนาน งั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าละกัน ข้าจะมารับเต้าเอ๋อในวันพรุ่งนี้
หา
ก็ดีแล้ว ก็อย่าคิดทำอะไรกับพี่ของข้าในอนาคตล่ะ น้องสาวอีหลิน เจ้าจะมากเกินไปแล้วนะ ข้าจะไปกับอาจารย์ อย่าเลย เต้าเอ๋อ คืนนี้เจ้าอยู่กับญาติของเจ้าก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะมารับ
ก็ได้อาจารย์ สีเชื่อฟัง คางคกอยากกินหงส์
มีแต่พี่ชายเท่านั้นที่คู่ควรกับนายหญิงเต้าเอ๋อแน่นอน
ไปหาของอร่อยๆ กินกันเถอะ
เหมือนข้าจะลืมอะไรบางอย่างไป
ใช่สิ วันนี้ข้าวางแผนที่จะนอนในห้องเดียวกันกับเต้าเอ๋อ
เดี๋ยว งั้นแปลว่าคืนนี้ข้าต้องนอนคนเดียว เป็นไปได้ไหมที่ข้าจะเอาสาวๆ มา นายท่าน สนใจไหม แค่ 1,500 เอง นายท่าน ข้าทำได้ทุกอย่างแค่ 1,500 เหมือนกัน โห อาจารย์ ถ้าข้าเอาเรื่องนี้ไปบอกสีน้อง ท่านจะทำหน้าตาเป็นยังไงนะ เจ้า เจ้า เจ้าโกหกข้าไหม บอกว่าจะพาข้ามา ชื่อของเจ้ามันเป็น ยายมาให้
นายท่าน เรียกใคร นายท่าน ข้าทำได้ทุกอย่างเลยนะ ข้าเด็ดมากเลยนะ นายท่าน
น้องสาว คืนนี้พี่ขอเถอะ
ย มาหาย ข้าจะฟ้องอาจารย์แน่ๆ
ช่องทั้งหมดในเมืองนี้มันเปิดด้วยข้า ข้าจะแกล้งอาจารย์สักหน่อย สั่งซองต่างๆ ส่งผู้หญิงไปหาชายคนนั้นได้เจ้าค่ะ นายท่าน
กลางคืนข้างนอกมันหนาวนะ ไปที่ห้องของข้าดีกว่าไหม ท่านสามารถกอดข้าได้แรงๆ แน่นๆ
โอ้ใหญ่ ข้าเจอเขาก่อนนะ ข้าเจอเขาก่อนต่างหาก อีแก่ เธอจะเอางั้นเหรอ
หน่อย ไม่นะ พวกเธอตีกันเพราะฉันงั้นเหรอ
อาจารย์ เตาเอ๋อ ฮ่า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  เตาเอ๋อ เจ้าไม่ได้พักอยู่กับญาติของเจ้า เตาเอ๋อไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
อาจารย์ ท่านโอเคไหม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เออ ข้ากำลังเดินกลับมาจากที่โรงแรม แต่ข้าดันเจอผู้หญิงหลงทางอ่ะ งั้นเหรอ อาจารย์ เจอผู้หญิงหลงทางที่อาจารย์กลับมา ข้าคงเพราะช่วยผู้หญิงคนนั้นสินะ
อาจารย์ ข้างนอกมันอันตรายมาก อาจารย์ นอนอยู่ที่นี่สักคืนไหม
ฮะ เดี๋ยว จงเงียบไว้ จงเงียบไว้ เตาเอ๋อ ข้าว่ามันคงจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่
ไม่เป็นไร อาจารย์บอกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หรอ
ข้าฝันอยู่หรือเปล่า ข้ากำลังนอน
อาจารย์อยู่กับเตาเอ๋อ ท่านรังเกียจเตาเอ๋อหรอ อดทนไว้ อดทนไว้ อาจารย์ น้องสาวอีหลิน ถึงจะปากเสีย แต่เธอก็เป็นคนดี อาจารย์อย่าโกหกเธอเลยนะ
ข้าไม่โกหกหรอก
ขอบคุณอาจารย์ ราตรีสวัสดิ์
อืม เช่นกัน ราตรีสวัสดิ์จะบ้าหรือเปล่า นี่เป็นโอกาสดีของแกที่จะได้อึบเธอนะ โอกาสดี มันก็น่าลองนะ ไม่นะ เตาเอ๋อจะเสียใจขนาดไหนถ้าเจ้าทำแบบนั้น ลืมมันไป นอนดีกว่า
ฮะ
มือ อาจารย์ เตาเอ๋อ เตาเอ๋อ
ในที่สุดก็ถึงวันนี้
ในที่สุด อะไร พี่เตาเอ๋อ
ทำไมตูพี่ใหญ่จัง
ให้ตายเถอะ เสียงนี้
ลืมไปเลย บางทีข้าอาจจะเมา บอกตรงๆ
คนคนนั้นเป็นอาจารย์หรือคนรักของพี่ พี่สนิทกันแค่ไหน ทำไมพี่ไม่ตอบ ใครก็ได้ช่วยด้วย ข้าขยับตัวไม่ได้
ถ้าพี่ไม่ตอบ ข้าจะลงโทษพี่ นม
ปลาย่างน่ากินจัง ปลาย่างแสนอร่อย เจ้าอาจไม่เชื่อคำคือว่า ข้า คือว่า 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 เออ ความบังเอิญ ไอ้โรคจิต วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าเพิ่งนึกได้ว่าข้ามีธุระ ขอตัวลาก่อน
น้อย หยุดนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ น้อย อาจารย์ ทำไมเสียงดังจัง
น้องสาวอี้หลิน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านปล่อยให้ผู้ชายมานอนบนเตียงเดียวกันได้ยังไง
ข้าจะไปฟ้องคนอื่น น้องสาวอี้หลิน อย่า
อ๋อ นั่น ฉีของข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉีฆ่าเจ้าไหวไหม
อาจารย์ ช่วยข้าด้วย
นี่เป็นช่องของไปหลานใช่ไหม
ใช่ครับ
พวกผู้หญิงในตอนนั้นต้องใช่แน่ๆ เจ้าคงโดนหลอกมาสินะ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง ขอบคุณอาจารย์ ไปเลย พี่ชายตัวเล็ก ท่านอยู่นี่นี่เอง พวกข้ากำลังตามหาท่านอยู่เลย มานะ จัดการต่อ ฮ่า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  หุบเขารอยแยกของพระเจ้า เจ้าหมายถึงลูกชายของข้าถูกฝังอยู่ที่นี่ ใช่แล้ว อาจารย์ของข้าเป็นคนฆ่าลูกชายเจ้าเองกับมือ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็ถ้าหนูพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ เพราะว่าหนูก็พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย